สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่าน คลิปนี้แอดสิพามาเบิ่งแนวทางหวยฮานอยพิเศษพี่น้อง ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม สายวิ่งสายรูด ชุดเจาะสองตัวพี่น้อง ว่านหวยฮานอย รอบพิเศษที่แอดลงไป <coughs> สายรูด เข้าพี่น้องแต่ว่าเจาะบ่ผ่าน เพราะว่าหวยฮานอยรอบพิเศษ วันที่ 2 กรกฎาคม ผลออก 029 พี่น้อง ออก 029 ข้างล่าง 04 ออกตัวเก่าพี่น้อง สายรูด 0 เข่าพี่น้อง เมื่อนี้เราเบิ่งแนวทางหวยฮานอยรอบพิเศษวันที่ 3 กรกฎาคม ชุดเจาะสองตัวก็จะได้ 23 24 25 และกะ 20 พี่น้อง สายวิ่งสายรูด 2 อันนี้ก็คือแนวทางหวยฮานอย รอบพิเศษวันที่ 3 กรกฎาคมพี่น้อง สมาชิก FC ก็เบิ่งไว้เป็นแค่แนวทาง ถ้าชอบก็ตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็โชคๆ มันๆ ครับ